เงินในการดำรงชีวิตไม่ใช่ทุกอย่าง แต่ก็ขาดไม่ได้ เงินคือสัญลักษณ์ของความมั่งคั่ง เป็นสิ่งที่คนในสังคมมนุษย์ ต่างยอมรับร่วมกันว่ามีค่าและมีพลัง ไม่แปลกที่เราจะเห็นผู้คนมากมาย พยายามทำทุกวิถีทางเพื่อให้มีเงินมากขึ้น เพราะเงินไม่ใช่แค่กระดาษใบหนึ่ง หรือเหรียญกลมๆ แต่เป็นตัวแทนของสิ่งที่จับต้องได้จริงในชีวิต ความมั่นคง ความสะดวกสบาย และแม้กระทั่งโอกาสในการเลือกเส้นทางชีวิตของตัวเอง เงินแค่คำสั้นๆ แต่ทรงพลังจนเปลี่ยนชีวิตโลกได้ทั้งใบ มันเป็นมากกว่าเศษกระดาษหรือตัวเลขในบัญชี เงินคือสัญลักษณ์ของความมั่งคั่ง ความมั่นคง และบางครั้งก็เป็นเครื่องวัดคุณค่าในสายตาสังคม ไม่แปลกที่เราต่างวิ่งตามหามัน แต่ระหว่างทางที่เราไขว่คว้าเงินทองนั้น เราควรหยุดถามตัวเองบ้างไหมว่า เรากำลังตามหาเงิน หรือตามหาความสุขกันแน่ หลายคนอาจจะมองว่าเงินคือทุกสิ่งทุกอย่าง บางคนก็อาจจะมองว่าเงินเป็นแค่ปัจจัยหนึ่งในการใช้ชีวิต แต่ไม่ว่าจะมองมุมไหน เราก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่า เงินมีบทบาทสำคัญกับการใช้ชีวิตของเราทุกคนจริงๆ เงินคืออะไรในชีวิตเรา ในสังคมปัจจุบัน เงินเป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่ง เวลาเราพูดถึงคนรวย เรามักจะนึกถึงคนที่มีเงินเยอะๆ มีทรัพย์สินมากมาย นั่นก็เพราะว่าเงินเป็นตัวแทนของสิ่งของที่เราอยากได้ และเป็นเครื่องมือที่จะช่วยให้เราเข้าถึงสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นอาหาร ที่อยู่อาศัย เสื้อผ้า การศึกษา การรักษาพยาบาล หรือแม้กระทั่งการท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจ เงินยังเป็นตัวบ่งบอกถึงสถานะทางเศรษฐกิจและอำนาจ ในสังคมด้วยคนที่มีเงินมาก มักจะได้รับการยอมรับ มีโอกาส และทางเลือกในชีวิตที่หลากหลายกว่า และสามารถใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองต้องการได้ง่ายขึ้น ด้วยเหตุผลเหล่านี้นี่เอง ทำให้คนส่วนใหญ่ พยายามทำทุกวิถีทาง เพื่อให้มีเงินมากขึ้น เพื่อความมั่นคงในชีวิต และเพื่อให้สามารถตอบสนองความต้องการของตัวเองและคนที่รักได้ เงินคือเครื่องมือไม่ใช่จุดหมาย ในสังคมที่ทุกอย่างวัดกันด้วยราคา เงินกลายเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการดำรงชีวิต มันช่วยให้เรามีอาหารกิน มีบ้านอยู่ มีการศึกษาดีๆให้ลูกหลาน และมีหลักประกันเมื่อยามเจ็บไข้ได้ป่วย แต่ปัญหามักเกิดขึ้นเมื่อเราเริ่มมองว่าเงินคือจุดหมายสุดท้ายของชีวิต แทนที่จะเป็นแค่เครื่องมือไปสู่ชีวิตที่ดีขึ้น ลองนึกดูมีคนมากมายที่รวยล้นฟ้า แต่กลับรู้สึกว่างเปล่า เพราะเงินซื้อความสุขที่แท้จริงไม่ได้ ในทางกลับกัน หลายคนมีเงินเพียงพอ แต่ใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย เพราะรู้ว่าเงินคือตัวช่วย ไม่ใช่ตัวกำหนดความสุขของพวกเขา ลองคิดง่ายๆว่าถ้าเรามีเงินพอ เราสามารถเลือกที่อยู่อาศัยที่ดีขึ้น กินอาหารที่มีประโยชน์ เข้ารับการรักษาเวลาป่วย หรือพาคนที่เรารักไปพักผ่อนให้หายเหนื่อย จากการทำงานหนัก ไม่เพียงเท่านั้น เงินยังเป็นตัวแปรสำคัญที่บ่งบอกถึงสถานะทางเศรษฐกิจและอำนาจ ในบางสังคม มีเงินเท่ากับมีเสียง สามารถเข้าถึงสิ่งที่หลายคนไม่มีโอกาสได้สัมผัส นี่คือเป็นเหตุผลที่หลายคนพยายามแสวงหาเงินเพื่อไม่ให้ตัวเองตกอยู่ในสถานะที่ต้องพึ่งพาใคร แต่เงินควรเป็นเครื่องมือไม่ใช่เจ้าชีวิต แม้เงินจะสำคัญมาก แต่เราก็ต้องไม่ลืมว่าเงินเป็นเพียงเครื่องมือที่ช่วยให้เรามีชีวิตที่ดี ไม่ใช่เป้าหมายสูงสุดของชีวิต การใช้เงินอย่างมีสติ รู้จักประมาณตน และไม่ลืมคุณค่าของสิ่งที่เงินซื้อไม่ได้ เช่นความสุขที่แท้จริง ความสัมพันธ์ที่ดี และความสบายใจ ก็เป็นสิ่งสำคัญที่เราควรฝึกให้เป็นนิสัย แสวงหาเงินอย่างไรให้มีความสุข การที่เราแสวงหาเงินเพื่อความมั่นคง และเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนั้น ไม่ใช่เรื่องผิดเลยค่ะ แต่สิ่งที่สำคัญคือเราต้องเข้าใจว่าเงินเป็นเพียงเครื่องมือ ไม่ใช่จุดประสงค์สูงสุดของชีวิต การมีเงินมากไม่ได้แปลว่าเราจะมีความสุขเสมอไป และการไม่มีเงินก็ไม่ได้แปลว่าเราจะไม่มีความสุขเช่นกัน ดังนั้นแทนที่จะวิ่งตามหาเงินจนลืมสิ่งสำคัญอื่นๆในชีวิต เช่นสุขภาพ ความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง หรือความสุขเล็กๆน้อยๆในแต่ละวัน เราควรจะเรียนรู้ที่จะบริหารจัดการเงินอย่างชาญฉลาดค่ะ รู้จักหา มองหาโอกาสในการสร้างรายได้ ไม่ว่าจะเป็นจากงานประจำ การลงทุน หรือการทำธุรกิจเสริม รู้จักใช้ วางแผนการใช้จ่ายอย่างรอบคอบ หลีกเลี่ยงหนี้ที่ไม่จำเป็น และรู้จักเก็บออม รู้จักเก็บ สร้างวินัยในการออมเงิน ไม่ว่าจะมากน้อยแค่ไหน ก็ควรเก็บอย่างสม่ำเสมอ เพื่อสร้างความมั่นคงในระยะยาว รู้จักลงทุน ศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับการลงทุน เพื่อให้เงินที่เรามีงอกเงยขึ้นมาอีกทางหนึ่ง ที่สำคัญที่สุดคือ การที่เรามีเงินมากขึ้น ควรจะนำมาซึ่งความสุขที่ยั่งยืน ไม่ใช่แค่ความสุขชั่วคราว การมีเงินมากพอที่จะดูแลตัวเองและครอบครัว มีอิสระที่จะทำในสิ่งที่รัก และมีโอกาสที่จะแบ่งปันให้กับผู้อื่น นั่นต่างหากคือความมั่งคั่งที่แท้จริง เคล็ดลับเล็กๆ กับการใช้ชีวิตคู่กับเงินอย่างมีความสุข รู้จักหา รู้จักใช้ และรู้จักเก็บ อย่าทำงานหนักจนลืมหายใจเพื่อเงิน แต่จงฉลาดในการวางแผนการเงิน อย่าเปรียบเทียบชีวิตตัวเองกับคนอื่น เงินที่มากหรือน้อย ไม่ได้วัดค่าความสุขในใจของแต่ละคนเท่ากัน ให้คุณค่ากับเงิน แต่ไม่ยอมให้เงินครอบงำใจ ใช้เงินเป็นเครื่องมือสร้างสิ่งดีๆ ให้กับตัวเองและคนรอบข้าง เงินซื้อได้ทุกอย่าง ยกเว้นบางอย่าง อย่าลืมว่าเงินซื้อเวลาที่ผ่านไปแล้วคืนไม่ได้ ซื้อความรักแท้ที่ไม่ได้มาจากวัตถุ หรือซื้อความสงบในใจที่เกิดจากการรู้จักพอใจในสิ่งที่ตัวเองมี สิ่งเหล่านี้คือความมั่งคั่งที่เงินซื้อไม่ได้ อย่าวัดค่าตัวเองด้วยจำนวนเงินในบัญชี แต่จงวัดด้วยความสุขและความหมายที่คุณสร้างให้กับชีวิต ในที่สุดแล้ว เงินเป็นเพียงเครื่องมือที่ช่วยให้ชีวิตเดินหน้าได้สะดวกขึ้น แต่สิ่งที่ทำให้ชีวิตมีคุณค่าจริงๆ คือวิธีที่เราใช้เงินนั้น และวิธีที่เราไม่ยอมให้เงินมาควบคุมทุกความสุขของเรา สุดท้ายนี้เงินไม่ใช่ศัตรูและไม่ใช่พระเจ้า แต่เป็นเพื่อนร่วมทางที่เราควรเรียนรู้จัก และใช้ให้เป็น ถ้ารู้วิธีบริหารเงิน เงินก็จะช่วยให้เราใช้ชีวิตได้อย่างที่หวัง แต่ถ้าปล่อยให้เงินนำทางโดยไม่มีเป้าหมาย บางทีเราอาจหลงทางโดยไม่รู้ตัว จำไว้นะคะ หาเงินเก่งอาจทำให้คุณมั่งคั่ง แต่ใช้เงินเป็นจะทำให้คุณมีชีวิตที่สมดุลและมีความสุขอย่างแท้จริง แม้เงินเป็นสิ่งสำคัญก็จริง แต่การใช้ชีวิตให้มีความสุขและมีคุณค่านั้นสำคัญยิ่งกว่า ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการใช้ชีวิต และบริหารจัดการเงินในแบบของตัวเองนะคะ